เมียเก่าเผย บี น้ำทิพย์บุกถึงบ้านใส่เสื้อฟลุคถ่ายรูปลงในไอจี ตัวนี้ใช่หรือเปล่านะ กำลังอีลุงตุงนังกันใหญ่กับเรื่องราวความรักของฟลุค ชลัคร แต่งานนี้ดูเหมือนว่าความรักจะไม่ราบรื่น เมื่อคุณปอนด์อดีตภรรยาของฟลุคก็ได้ออกมาแฉเรื่องนี้จัดเต็มแบบว่าถึงพริกถึงขิงและบอกเลยค่ะว่าทั้งคู่ดูใจกันมานานแล้วแถมมีการส่งชีสเค้กให้กันอีกด้วย อย่างไรก็ตามคุณปอนด์ก็ได้ออกมาเผยว่าในระหว่างที่ฟลุคและบีนั้นกำลังคบหาดูใจกันและมีการพากันมาที่บ้านนั้น บีได้ใส่เสื้อของฟลุคและถ่ายรูปลงในไอจี 3 ครั้ง ครั้งแรกคือเสื้อดำน้ำ ครั้งที่ 2 คือเสื้อยืดของฟลุคและถ่ายลงตรงเสาบ้าน และครั้งที่ 3 ก็คือเสื้อลายสก๊อตสีแดง ซึ่งงานนี้คนบนโลกออนไลน์ก็เลยตามไปขุดกันใหญ่ว่าเสื้อตัวไหนกันนะที่บีใส่ตอนที่อยู่ในบ้านฟลุคและโปะเข้าให้ว่าเป็นเสื้อลายสก๊อตสีแดงอยู่จริงๆ ซึ่งเป็นภาพของบีที่กำลังนั่งชิลในบ้านและกำลังอุ้มน้องแมวพร้อมกับมีคนแซวว่า เสื้อสวยมากอยากเห็นเสื้อลายสก๊อตคู่ นอกจากนี้ยังมีภาพซึ่งเป็นภาพของบีที่ใส่เสื้อยืดสีดำและข้างหลังเป็นเหมือนเสาบ้านและตัวเสื้อดูจะโคร่งๆใหญ่ๆหน่อยเหมือนจะไม่ใช่เสื้อของผู้หญิง อย่างไรก็ตามงานนี้ก็ไม่รู้ว่าชาวเน็ตตาดีไปค้นเจอนั้นใช่เสื้อที่คุณปอนพูดถึงหรือไม่แต่เอาเป็นว่าก็คงต้องรอให้สาวบีชี้แจงแล้วล่ะค่ะแบบนี้ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ